โดนคุณไสยยังไงเล่าให้พี่ฟังสิ
แกก็นั่งทำของ
มีคนทำของเอาหันหลังมาเดี๋ยวจะขับเลยนะขออนุญาตเอาเท้าเหยียดเท้าตรงเลยเขาทำของเรามากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบสามสิบสี่ปี
ฮะ
สิบสามสิบสี่ปี
สิบสิบสามสิบสี่ปีเขาเสกอะไรมารู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
เขาจ้างคนมาทำของหรือเปล่า
เหมือนจะเป็นพ่อเลี้ยงนะคะเพราะว่าเขาเป็นสัปเหร่อ
อ๋อคนทำเราเป็นสัปเหร่อด้วย เขาก็ต้องมีวิชาสิ และ อ้าว
มันจะแน่นหน้าอก
แล้วไงอีก
จะปวดตลอดเวลาเวลาวันโกนวันพระนี่จะแน่นมาก
ฮะ อ๋อ คือสัปเหร่อเป็นพ่อเลี้ยงเรา ทำของเรา ตอนนี้ เอ่อแล้วเราไปแก้ของมาที่ชลบุรีแล้วประมาณนั้นใช่ไหม หายยังอ่ะ
ยังค่ะ
เออ อ้าว ผีไต้โหงน้ำมันพรายนี่แหละ นี่เขาเอาลกแมวนะ แล้วก็ ทาสีผึ้งอ่ะ แล้วทาพวกผลไม้ให้เรากินด้วยนะ
อืม
ทำให้เราหลงอ่ะเข้าใจความหมายไหม รู้สึกเป็นอย่างนั้นไหม
ลืมลืมใช่ไหมคะหลงลืมเงี้ยเหรอ หรือว่าหลงเขา
เขาอยากจะทำให้หลงเขาเหมือนกัน
ใช่ไหม
เขาชอบเราเหรอ
ใช่
แต่เราชอบเขาปะล่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ชอบ แต่เราแก้ไม่ออกใช่ไหม
ใช่
โอเค ทำบุญสามร้อยนะชำระหนี้สงฆ์อย่างเดียวนะ อุทิศให้กับ ผีไต้โหง แมวมด งู พญานาคดำ เจ้ากรรมนายเวร เสือสมิงด้วยแค่นั้นแหละดีแล้ว อ้าวเอาสร้อยบอกมานะ อ้าวสร้อยมานะ อ้าวเดินดูโล่งไหม
ยังแน่นหน้าอก
เดินก่อนเดินไปก่อน ให้ของมันหลุดจากตัว เดินก่อน เปิดเปิดกระจกออกไปหน่อยเออดีดีลบลบหน่อย เออเดี๋ยวมันก็จะออกจากตัวไปแล้ว
เจ
อืม เกลี้ยงแล้วนะ เดินดูปิดประตูได้แล้ว เป็นไงโล่งยัง
ยังแน่นอยู่ค่ะมันจะจุกหน้าอกตลอดเวลา
เอาเอานี่มาขวานเอาเนี่ยไปจามจามหน้าอกเราไป เออไปเกี่ยวเอง เอา จี้ไปเลย เออ
ไปนั่งโคไปนู่นดีกว่า
คนคน
เอาลงยัง ฮะ
มันยังแน่นอยู่
หือ นี่อ่ะนอน มันหงาย เอาไอ้มี่เอาเท้าเหยียบไป นู่นเท้าไปทางนู้น เออไอ้มี่เหยียบ ตรงกลางเลย ให้ผู้หญิงเหยียบดีแล้ว มากับใครเนี่ย
พี่เล็กอยู่ไหน
มากับใคร
พี่เล็กหนูเหรอคะ
เออ
มากับแฟนแฟนมาส่ง
แล้วแฟนอยู่ไหน
ไปรออยู่ข้างนอก
อ้าวเอมมี่เหยียบหน้าอกเขาหน่อย ตรงกลางเลย
ไปเลยนะ
เออ หน้าอกอยู่ตรงไหน เออเอาเหยียบไปไล่ไป เอาตีนขวาเนี่ยนะไล่ไป ยังไงลงยังลงแล้วบอกด้วย
อืม
นะ
นะ มันจะจุก
อะไรนะ
เหมือนมีอะไรมาคาจุกคาคอ
จุกขาอะไรนะ
จุกขึ้นมาจุกหน้าอกแล้วก็ไปลำคอ มันจะคาเหมือนมีอะไรคาอยู่นะ
อ่ะนี่ช่วยเหยียบเขาหน่อย อืม เอา เท้าจี้ไป แล้วเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนะ ไม่ทำอะไรพี่
ชำระหนี้สงฆ์ค่ะ
เออเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
นะคะคุณเจ
ลืมรีบไปทำบุญให้เขานะ หนู หลับยัง
อ๋อรอแท็กซี่มารับ
ลืมไปทำบุญให้เขานะ
ค่ะ
จี้ตรงหน้าอกสิจี้หน้าอก
ขอบคุณค่ะแม่
เออ
มันมันจุกข้าง
จ้า
งานเดิมเป็น
อ้าวดียังที่เท้าอีกที ที่เท้าอีกทีแล้วพอแล้วไปทำบุญ เออไปทำบุญ เอาพอ
ลอง
ลุกลุกลุก
ป้านั้นน่ะที่กำลังโทร
ลุกเดิน เอาศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบ
เออทำบุญนะไปทำบุญเรื่อยๆให้เขาไปส่งเจ้ากรรมนายเวรก่อน มาซ้ำได้ตลอดเนาะ เออค่อยๆทำไป เออ
เจ็ดสิบก็เยอะแล้วนะ
เจ็ดสิบก็เยอะแล้ว
ไปทำบุญ
อ้าว
ทำบุญเพิ่ม
เออโชคดีนะ จ้ะ